มีรายงานเข้ามาว่าเกิดคดีลักทรัพย์ขึ้นในโรงเรียนปทุมวัน เงินสะสมจำนวน 18,000 บาทของนักเรียนชั้นป .6 หายไป ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจและนักเรียนกำลังร่วมกันสืบค้น แกะรอยคนร้าย จากหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุ แต่คดีนี้ต่างจากคดีอื่นตรงที่เป็นการวางแผนของคุณครู เพื่อให้นักเรียนได้สวมบทเป็นนักสืบเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ แบบสืบสวนสอบสวน
ก่อนอื่นเนี่ยครูต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะ เป็นสิ่งที่ไม่คาดฝัน และเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดเงิน 18,000 บาท มันต้องมีคนผิดแน่นอน พวกเราถือเป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นป .6 ที่จะมาร่วมกันหาคนร้ายให้ได้ ตอนนี้ตำรวจสน.ปทุมวันตำรวจจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มาพร้อมที่นี่หมดแล้ว ซึ่งครูคุยกับพี่ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน มีข้อมูลเพิ่มเติม ในกระบวนการต่อไปนี้จะให้พวกเราเนี่ยเข้าไปเพื่อที่จะไปทดลองแล้วหาหลักฐานเพิ่มเติม
ค่ะในหลักการเบื้องต้นของการตรวจลายนิ้วมือนะคะลำดับแรกก็คือเราจะให้ดูลักษณะของ pattern คือรูปแบบของลายนิ้วมือที่เราได้ก่อน ลายนิ้วมือนี้จัดเป็นทั้งหมด 9 รูปแบบ ก็คือมีโค้งราบ โค้งกระโจม มัดหวายปัดขวา มัดหวายปัดซ้าย ก้นหอยธรรมดา ก้นหอยกระเป๋ากลาง ก้นหอยกระเป๋าข้าง มัดหวายแฝดและรูปแบบซับซ้อนค่ะ ในหลักการเบื้องต้นก็คือเราจะต้องดูสิ่งที่เราได้จากที่เกิดเหตุ ดูว่ามันมีรูปแบบชนิดใด พอเราดูว่ารูปแบบมันเหมือนกันแล้ว ทีนี้ก็คือมาดูจุดลักษณะสำคัญพิเศษ น้องเคยเล่นเกม Photo Hunt ไหมคะ จับผิดภาพ คล้ายกันค่ะ ก็คือเมื่อเราดูรูปแบบทั้งสองรูปแบบได้เหมือนกันแล้ว เราก็มาดูว่าตรงไหนที่จุดเหมือนกันบ้าง คือเรามีบุคคลต้องสงสัยทั้งหมด 5 คนนะคะ ที่น้องๆตรวจเก็บแฝงมาแล้วเนี่ย ให้ลองไปเทียบดูหาว่ามันตรงกับคนไหน เห็นไหม
อันนี้มันเหมือนแต่ว่ามันปัดคนละทาง
ของคนนี้มันไม่ตรงกับผู้ต้องสงสัยแล้วใช่ไหมรอยที่เราได้เราก็ถัดไปดูคนต่อไปเรื่อยๆ
เนี่ยมันไม่เหมือนกันอะเนาะ เอออันนี้อ่ะ ได้มันง่ายเนาะ นี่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 
เหมือนไหม
เหมือนนะ
ถ้าเขาเอียงมาอีกนิดสักนิดตรงนี้นะ มันจะลักษณะคล้ายๆกัน
เนี่ยเหมือนนะ
เขาว่าอันเนี้ยเหมือนนะ
เนี่ยเหมือน
ลักษณะการวางมือคล้ายๆกันด้วย เนี่ยมีโค้งตรงนี้ใช่ปะ แล้วก็แยงตรงนี้ เขาว่าอันนี้นะ
ครูเองก็ได้หลักฐานจากคุณตำรวจมาเพิ่มเติม ต่อไปนี้ให้เด็กช่วยเปรียบเทียบซิว่า
เหมือนน่ะ
เป็นอันไหนนะคะ
มันไม่มีตรง
ไม่มีส้น
ไม่มีส้นตัดออก
เฮ้ยแต่อันเนี้ยใช่เลยอ่ะเฮ้ยใช่เลยลายเหมือนกันเลยเนี่ย
เฮ้ยแต่อันนี้มันคุ้นๆนะเว้ยแบบกลมๆกลมๆอะเนาะเอ้ยเดี๋ยวดูลองเดี๋ยวรอดูอันต่อไปก่อน
ไปดู
อันนี้เก็บไว้ก่อนอันนี้เก็บไว้ก่อนเฮ้ยอันนี้มันไม่น่าใช่นะ
เฮ้ยแล้วตรงนี้มันหายไปไหนวะ
อันนี้กลมมันไม่เล็กขนาดนี้นะแล้วมันก็ไม่มีช่องว่างด้วยอันนี้หนักเลยอ่ะหนักเลยอ่ะ อันนี้คงเป็นรองเท้าแบบว่านั่นน่ะข้างบนอ่ะ
อันนั้นแหละอันนั้นแหละดีที่สุดแล้วอันนั้นแหละ
อันนั้นแหละดีที่สุด
อันนี้แหละเนี่ยนี่แหละโอ้1 2 3 4 5 6 7 8
ของเราค่ะ
ประมาณ10 อัน
10เลยเหรอ
1 2 3 4 5 6 7 8 9ผ่านไปตัวหนึ่ง
เราไม่ได้ดูแรงมันก็เลยหักเนี่ย
เหลือว่าลูกกุญแจเปล่าโอ้ลูกกุญแจ
มันเหมือนกันตรงไหนอ่ะมันต้องมีรอยหยักด้วยดิ เมื่อกุญแจที่ไหนมันสีดำมันมีแต่สีเงินทั้งนั้นอ่ะ
ว่ามันไม่ใช่
มันไม่ใช่ไงปิ่นปักผมข้างหน้ามันจะเป็น
ไม่เพราะว่าที่มันเป็นที่มันที่เสียมันจะเป็นไม้
มันออกจะเป็นไม้แล้วดูดิเหล็กก็มีเหล็กก็มี
มันต้องแบบมันต้องมีอะไรที่มากกว่านี้
หลังจากนั้นนักเรียนก็ขอเข้าไปในที่เกิดเหตุอีกครั้ง และค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อพิสูจน์สมมติฐานที่พวกเขาสงสัยกันว่า ชิ้นส่วนที่เก็บได้เป็นกิ๊บผม ปิ่นปักผม หรืออย่างอื่นที่พวกเขานึกไม่ถึง
ที่มันหักไปอ่ะ จริงๆด้วย
ไหนหลักฐานเมื่อกี้ถือถุงมา
แต่อันเดียวกัน
ไม่ใช่แต่เขามันยังไงอยู่เนี่ย
มันต้องไม่กากเพชรด้วยนะมันต้องมี
กากเพชร
มันอันเดียวกัน
อันเดียวกันใช่แล้วแต่ว่ามันหักเฉย
เอาละครับนักเรียนจากการที่พวกเราได้สืบหาข้อมูลเพื่อหาตัวคนร้าย ต่อจากนี้ไปจะขอตัวแทนกลุ่มละ2คน เพื่อที่จะมารายงานผลการทดสอบ การค้นหาตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์กลุ่มที่1เชิญครับตัวแทน2คน
ก็จะมาวิเคราะห์ผลการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ที่เราได้วิเคราะห์ออกมาว่าเป็นรองเท้าหมายเลข1เพราะมีลักษณะคล้ายกันและมีรูปร่างเหมือนกัน มีวงกลมมีสามเหลี่ยมมีทุกอย่างเหมือนกันหมดค่ะ
ต่อไปกลุ่มที่2ครับ
เราได้สำรวจเรื่องเป็นสิ่งของค่ะหรือเศษวัสดุที่เราหาค่ะตอนแรกนะคะ ที่เราไปหามันได้เป็นเศษเล็กๆ แค่นี้ค่ะ แล้วพอเขาบอกว่าเท่านี้มันยังไม่ได้มันยังไม่สมบูรณ์นะคะก็เลยลองไปหามาอีกที ได้เป็นกิฟต์อย่างนี้เราก็ ลองเอามาต่อกันนะคะ ได้สรุปว่าเป็นกิฟต์หนีบผมเราเลยสงสัยว่าน่าจะเป็นคุณครูผู้หญิงภายในโรงเรียนของเราค่ะ
ต่อไปครับขอเชิญกลุ่มตัวแทนกลุ่มที่3
กลุ่มที่ 3 ก็จะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องกระดาษนะคะแล้วก็จะมีหมึกสีดำนะคะเป็นตัวอักษรเขียนไว้แล้วก็มาทำการแยกสารกันนะคะกลุ่ม 3 นะคะลงมติว่าอาจจะเป็นหมายเลข 3 นะคะเพราะว่าลักษณะรูปร่างแล้วก็ลักษณะของหัวที่เขียนนะคะก็ออกเหมือนกันแล้วก็สารที่ทำเนี่ยก็ออกเป็นสีม่วงเหมือนกันค่ะก็เลยสมมติฐานว่าเป็น อันที่ 3 ค่ะ
ต่อไปครับกลุ่มที่4เชิญครับ
กลุ่ม4ได้เข้าไปในห้องที่เกิดเหตุนะครับ เดินไปที่โต๊ะกระจกโต๊ะกระจกมันเบี้ยวครับ สมมติฐานว่าคนร้ายน่าจะมาค้นที่โต๊ะกระจกครับกลุ่มที่4ได้ตรวจลายนิ้วมือที่โต๊ะกระจก ได้ลายนิ้วมือมา7ลายนิ้วมือครับกลุ่ม4ได้ตรวจลายนิ้วมือพบว่าลายนิ้วมือรูปที่2นี้เหมือนกับลายนิ้วมืออยู่ในนี้ครับ
กลุ่มที่5นะคะได้ทำการตรวจลายนิ้วมือนะคะบริเวณโต๊ะแก้วค่ะเราเจอแฟ้มเราก็เลยทำการลายพิสูจน์ว่าที่แฟ้มมีลายนิ้วมือของผู้ต้องสงสัยไหม เราได้มา4รอยนิ้วมือนะคะแล้วเราได้พบว่าเป็นของหมายเลข2ค่ะ
เอาละ ผ่านไปแล้วทั้งหมด5กลุ่ม ต่อไปครูขอเชิญพี่ดาบตำรวจณัฐวุฒิเรืองสวัสดิ์ครับ
หลักฐานตอนนี้ก็มีไม่ค่อยเหมือนกันนะครับผมได้สอบถามท่านผอ.แล้วว่าในที่เกิดเหตุนั้นตอนนี้ก็มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้อยู่นะครับเป็นหลักฐานพยานหลักฐานชิ้นสำคัญ
นี่เป็นกล้องอีกตัวหนึ่ง กล้องด้านหลังเรียน
คนเมื่อกี้รู้จักไหม
รู้จัก
เป็นใคร
คุณครู
พี่ว่าไงต่อ
พอจะ ตามตัวได้ไหมครับ
วันนี้ใครเห็นครูเบิร์ตบ้างครับ
ผมถามว่าเงินอะไร
ก็เป็นซองเงินไงครับซองเงิน
ป.6 ค่ะ
ของป.6 ครับ
ของเงินป.6 ปะโถ ครูแมวลืมไว้ครับ แล้วผมให้ผอ.แล้วครับ
แจ้งตรงไหน
แจ้งแล้วแจ้งไม่เสร็จแล้วครับ
อ้าว ใช่เหรอ
ใช่ครับผมไม่เสร็จให้ผอ.แล้วครับ
นักเรียนมี message คุณครูมานะผอไม่ได้เปิดดูผมนำเงินที่เก็บได้ในห้องศูนย์มาวางไว้ที่ใต้โต๊ะหมู่ ในที่สุดก็พิสูจน์ได้ว่ามีคนขโมยไหม ไม่ได้ขโมยนะคะ วันนี้ นะคะ วิกฤตเป็นโอกาสทำให้พวกเราได้ ความรู้ได้กระบวนการเรียนรู้ทาง วิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วนะ ดีใจไหม เป็นนั้นว่าปิดคดี
โหรู้อยู่แล้วล่ะ เฮ้ย
ผมก็นึกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง พอเห็นเทป วิดีโอที่เขาอัดไว้ ผมก็ตกใจมาก เพราะครูมานะเขาไม่เคยนิสัยเป็นอย่างนี้ครับ ผมได้ความรู้เพิ่มเติมมากในการ ลอกลายนิ้วมือ ผมก็นึกว่ามันจะมีเครื่องลอกลายนิ้วมือ แต่พอมาลอกลายนิ้วมือแบบนี้ผมคิดคนละแบบกันเลยครับ
มันเหมือนกับว่าคนธรรมดาครับที่ได้มาเรียนรู้เกี่ยวเรื่องนี้ครับมันรู้สึกตื่นเต้นยังไงไม่รู้ครับ ก็ สนุกมากครับวันนี้ครับ
ทางตำรวจก็ยินดีอย่างยิ่งครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนในลักษณะนี้ครับ สำหรับโรงเรียน ในต่างจังหวัดนะครับซึ่งอยากให้ทางตำรวจมีการร่วมการสอนในลักษณะเดียวกันนี้สามารถติดต่อไปได้ที่ ศูนย์พิสูจน์หลักฐานนะครับซึ่ง ครอบคลุมอยู่ทุกจังหวัดอยู่แล้วครับ
ก็คงเป็นครั้งแรกที่ หลักการทางวิทยาศาสตร์ทางด้านกองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยได้เข้าถึงโรงเรียน เพราะฉะนั้นเด็กก็จะมีความสนใจแล้วก็ตื่นตัวค่ะว่าเป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นรอยลายนิ้วมือ ก็คือได้ตรวจเปรียบเทียบ คือเขามีความพยายามที่จะลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ
จากวันนี้นะคะที่เราได้เรียนรู้ร่วมกัน เป็นกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริง เกิดการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ถือว่าเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่ยอดเยี่ยมมาก เด็กให้ความร่วมมือดีไหม
ดีมากค่ะ
ดีมากนะ
กลุ่มสองนี่เขาให้เก็บเขาเก็บกิ๊บมาแล้ว แต่ทีนี้เขาไปสาธิต เก็บลายนิ้วมือนะคะ <laughs> เขาก็ไปเก็บลายนิ้วมือด้วยเขาไปฝึกเก็บลายนิ้วมืออะไรที่เขาสนใจที่จะเรียนรู้ว่าเฮ้ยผงคาร์บอนเป็นยังไงแล้วปัดยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นพฤติกรรมของเด็กๆของเราที่เรามองเขาว่าอุ้ยขี้เล่นจังเด็กพวกนี้ แต่พอเอาจริง ๆ แล้วเขาตั้งใจมากนะคะในการทำงาน แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่เด็กๆนำความรู้ที่เขาได้เรียนมานะคะ มาประยุกต์ใช้ แล้วก็นำมาปฏิบัติได้จริงทำให้เขาหลายคนก็มองว่าสนุกดีวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ
มีกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มครูติ๊ก ไปถามพี่รปภ อะไรเป็นแรงจูงใจทำให้เขาไปถามรปภ
เนื่องจากว่ารปภเนี่ยเป็นบุคคลที่เฝ้าอยู่หน้าประตูนะครับก็จะต้องเห็นอันดับแรกเลยจะต้องเห็นถ้าไม่ใช่บุคคลในโรงเรียนเนี่ยพี่รปภจะเห็นใครที่แปลกหน้าที่ไม่ใช่คุณครูไหมในจุดนี้นะครับเด็กก็เลยไปถาม รปภก็ซีดนะครับ
เขาคิดเองหรือว่าเราเป็นคนชี้นำ
เด็กคิดนะครับเด็กบอกถ้าไม่สงสัยครูในโรงเรียนอ่ะพี่รปภเห็นใครไหมที่ไม่ใช่คุณครูรปภก็ยืนเหงื่อตกครับ <laughs> ผมก็ไม่เห็นใคร <laughs> นะพี่รปภก็ให้ข้อมูลมาเรื่องว่า ไม่เห็นนอกจากครูเราแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครนะอะไรนั้นเด็กก็หันกลับมาสนใจที่จะสงสัยครูในโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งครับ
คิดว่าสิ่งที่คุณครูได้เรียนรู้ในวันนี้คืออะไร
ผมคิดว่าอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าบางทีการที่เรามองว่าไอ้วิธีการแบบนี้เด็กอาจจะไม่เข้าใจหรือไม่สามารถจะทำได้ เพราะคิดว่าเขาเป็นเด็กจริงๆแล้วถ้าเราลองให้เขาได้ทำดูเนี่ยอาจจะพบว่าจริงๆเขาอาจจะคิดได้ดีกว่าเราด้วยซ้ำ
วันนี้ถามครูวิทย์อ่ะคุณครูประกายแก้ว
บอกเลยว่าตอนแรกคือพอรับเรื่องจากผอ.ปุ๊บเครียดมากเลย <laughs> นึกในใจจะทำอย่างไรวะเนี่ยเกิดมาก็ไม่เคยทำ
แล้วในที่สุดมันยากไหมล่ะ
ตอนแรกคือยากมาก
อืม
คิดตอนแรกยากว่าเราจะพล็อตเรื่องยังไงจะดำเนินการยังไงอะไรเงี้ย
ยากมากเลยว่า ใช่
อืม
ถ้าสมมติว่าเพื่อนต่างโรงเรียนมาถามปุ๊บว่าการทำแบบนี้ดีไหมบอกเลยว่าดีจุดสำคัญคือผู้ร่วมงานทุกคนต้องให้ความร่วมมือทั้งผู้บริหารทั้งน้องทั้งนักการภารโรงต่างๆทั้งยามอะไรต่างๆให้ความร่วมมือทั้งหมดตรงนี้ก็คือเราจะประสบความสำเร็จ